กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจ เพชรกาจรที่เคารพเป็นอย่างสูงค่ะ กราบคารวะครูทุกท่านเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องนักศึกษาและจิตอาสาทุกท่านค่ะ ขออภัยค่ะไม่ได้ตั้งตัวค่ะ ก็ วันนี้จะเป็นวันที่2นะคะของไก่นะคะ ขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะชื่อสุภารัตน์ จันโดน ชื่อเล่นชื่อไก่ ชื่อทางธรรมชนะทุกข์ปัจจุบันอายุ50ปีอาศัยอยู่ที่จังหวัดนครพนมค่ะ <coughs> ปัจจุบันก็เป็นนักศึกษาวิชชารามชั้นปีที่1นะคะแล้วก็เป็นนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนมุกดาหารปีที่3จิตอาสาคบคุ้นสวนป่านาบุญ8ภาคเหนือค่ะ ค่ะ คือวันนี้นะคะพอได้ฟังนะคะ หลายๆท่านส่งการบ้านแล้ว ก็เลยนึกถึง เรื่องของเราว่าเราก็สามารถส่งการบ้านในเรื่องของคนคู่ค่ะ แต่ไม่ใช่คนคู่เรื่องของแม่บ้านนะคะแต่เป็นคนคู่ คือคุณแม่กับคุณลูกค่ะค่ะ และไก่ก็จะนำไปเขียนเป็น พุทธชนะทุกข์แล้วก็เป็นอริยสัจสี่ด้วยค่ะ เรื่องนี้ก็มันเป็นเรื่องที่ไก่คิดว่าทำสำเร็จมาระยะหนึ่งแล้วนะคะก็คือเรื่องที่อยากได้ดีกับคุณแม่ค่ะ เป็นเรื่องของการเพิ่มอริยศีลนะคะเป็นการบ้านข้อนี้ด้วยค่ะ ก็คือจากที่เรามาอยู่กับคุณแม่ที่จังหวัดนครพนมเนี่ยเป็นเวลาประมาณเกือบ2 ปีแล้วนะคะที่ย้ายมาอยู่กับคุณแม่ที่นี่นะคะเมื่อก่อนไก่อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะเกือบ20 ปีค่ะ ซึ่งในอดีตเนี่ย ก็อยู่กับคุณแม่ที่เชียงใหม่แต่พอคุณพ่อเสียแล้วคุณแม่ก็ย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะไก่ก็ตามมาดูแล แล้วไก่ก็หนีปัญหาก็คือเวลามีเรื่องทะเลาะกับคุณแม่ไก่ก็จะไปอยู่ที่อื่นอย่างเช่นไปปฏิบัติธรรมที่วัดมั่งหรือว่าไปนู่นไปนี่ประมาณเนี้ยแต่พอระยะสุดท้ายเนี่ยก็คือตั้งจิตไว้ละเพราะตั้งแต่รู้จักกับ แพทย์วิถีธรรมมาก็ตั้งแต่ปี60ค่ะไก่ก็ลดละเลิกกิเลสได้นะคะตามลำดับอบายมุขนี่ลดได้หมดแล้ว จากการที่เราเพิ่มศีลทุกครั้งที่เกิดปัญหากับเราก็ตั้งจิตตั้งใจที่จะสู้กับกิเลสตัวนี้ค่ะตัวที่ อยู่กับคุณแม่นี่แหละ <laughs> ค่ะซึ่งวันนี้นะคะ มาถึงวันนี้เห็นผลชัดเจนมากว่าได้ผลค่ะจากการเพิ่มศีลของเราจาก12สิงหาที่ผ่านมาคือวันแม่นะคะ เราก็มีปากเสียงกับคุณแม่ซึ่งตรงกับวันแม่ด้วยและเราก็ได้เคลียร์ตัวเองโดยการเพิ่มศีลแล้วก็ไปกราบขอโทษคุณแม่แล้วก็ตั้งศีลต่อหน้าคุณแม่ว่าจะไม่เถียงคุณแม่จริงๆรวมเป็นการเพ่งโทษคุณแม่ด้วยเราก็ทำได้มาตลอดนะคะเป็นอัตโนมัติพออย่างมันเนี่ยจะเห็นชัดเลยเมื่อวานนี้ด้วยเมื่อวานก็เห็นว่าเป็นวันพระนะคะ ปกติเนี่ยที่ผ่านมาวันพระบางวันเนี่ย แม่ก็จะไม่ฆ่าสัตว์แต่เมื่อวานเนี่ยเพื่อนบ้าน เอาปลาดุกมาให้5 ตัว บ้านตรงข้ามกันเลยนี่นะคะ แม่ก็รู้ว่าเป็นวันพระนะคะแม่ก็เตรียมของไปใส่บาตรแต่ฝนตกและแม่ไม่ได้ไปไม่เป็นไรเราก็อ่านเวทนาในใจว่าแล้วเราทุกข์ไหมเฮ้ยเราก็ไม่ทุกข์นะครั้งนี้เราไม่ทุกข์ เราก็ไปเปิดดูตัวปลาดุกก็คิดสงสารมันเหมือนกัน5 ตัวนะคะครอบครัวนั้น แต่มาตรวจเวทนาตัวเองไม่ทุกข์เราก็เหมือนเราวางตรงนี้ได้ค่ะวางตรงนี้ได้ ไม่เป็นไรปล่อยให้แม่แม่จะทำอะไรก็เรื่องของแม่ละเพราะเราจะไม่เพ่งโทษนะ จะไม่ติแม่ ก็ผ่านไปด้วยดีเราก็แม่ก็ไม่ทุกข์เราก็ไม่ทุกข์นะคะไม่เถียงกันต่างคนต่างทำก็นึกถึง บททบทวนธรรมข้อที่2ขึ้นมาด้วยค่ะว่า นะคะเราต้องรู้ว่าแต่ละคนมีฐานจิตแตกต่างกันเราจึงควรประมาณการกระทำให้เหมาะสมกับฐานจิตของเราและฐานจิตของผู้อื่นคิดดีพูดดีทำดีไว้ก่อนดีที่สุดค่ะ เราไม่อยากได้ดีกับคุณแม่ทำให้เราไม่ทุกข์แล้วค่ะตรงเนี้ยมันช่วยได้เพราะเราก็เข้าใจฐานจิตของแต่ละท่านนะคะ ทีนี้แม่ก็บ่นตั้งแต่เช้าว่าปวดฟันปวดเหงือก คือบ่นมาเป็นเดือนแล้วล่ะค่ะไก่ก็บอกไก่ก็เห็นนะเราใช้ยา9 เม็ดอยู่แล้วเราก็จะเห็นว่าคุณแม่ก็คุณแม่กินทั้งรสจัด คนอีสานเนาะกินป่นปลาใส่พริกเป็นกำนะคะ แล้วก็ช่วงหลังนี่ มีทอด มีทอดมีกินสัตว์เต็มที่เลยค่ะสัตว์ใหญ่ด้วยนะคะมีลวกขาลายด้วยแต่เราก็กินเราก็ไม่กินนะคะเราเห็นละแต่เราอ่านได้ว่า แต่เราก็พูดกับแม่ดีๆนะแม่กินสัตว์นะทำให้ลิ้นร้อนนะทำให้ปวดเหงือกปวดฟันนะคะ แต่ที่เราเห็นนะมันมากกว่านั้นคือแม่เราอะเพ่งโทษ อริยะเราเห็นมาหลายปีแล้วแต่เราไม่พูดตรงๆไม่บอกแม่เพราะถ้าพูดปุ๊บแม่จะใส่เราทันทีนะคะเพราะว่าแม่จะชอบ เพ่งโทษอริยะนะคะพระอริยะหลายๆท่านหรือแม้แต่เพ่งโทษเราเองด้วยก็ แม่ก็จะปวดฟันมีปัญหาเรื่องฟันอยู่เรื่อยแบบนี้ค่ะแล้วก็ แต่ข้อดีที่แม่พัฒนาก็มีอย่างเช่นแม่ก็จะรู้ว่าดาวดอยเมื่อเช้าก็ไปเอามาต้มกินเองแล้วแกก็บอกแม่ดาวดอยอาจารย์บอกว่า มาเคี้ยวนะรักษาเหงือกได้นะท่านก็ฟังเราในส่วนนี้ท่านฟังเราคือท่านก็จะมีอัตราของท่านเนาะท่านจะไม่เอาในส่วนนั้นเพราะท่านยังทำไม่ได้ท่านยังกลัวที่จะไม่ได้กินเนื้อสัตว์อยู่รสอร่อยพวกนี้ทำยากแต่เข้าใจแต่เรื่องยาเนี่ยสมุนไพรเนี่ยท่านไปขุดมายาลาบมาเองนะมาตากเองมาต้มเองเชื่อเราอยู่ ทีนี้ก็ ตอนนี้ก็กำลังดูอยู่ไก่ก็บอกไก่จะต้มข้าวต้มให้นะมีสิ่งหนึ่งคือแม่ไก่ไม่เอาอัตราแม่ไก่สูงมากคือถ้าไก่บอกว่าไก่ทำอาหาร น่ะแพทย์วิถีธรรมนะเพราะไก่จะกินสูตร1กับสูตร2เป็นหลักนะจริงๆแล้วแม่ไก่วิ่งหนีเลยนะ <laughs> คือตั้งต่อหน้าแม่ไก่ไม่เอานะแม่ไก่ไปทำอาหารอย่างอื่นมา ก็ขำแม่เราเหมือนกันคือพอเราไม่มีความอยากได้ดีกับคุณแม่เนาะมันก็มองเป็นเรื่องดีนะคะมันก็มองเป็นเรื่องที่แบบมันก็ตลกดีนะคะมันมีหลายเรื่องมากถ้าไก่จะส่งการบ้านเนี่ยแต่มันเห็นตัวหนึ่งก็คือ ในอดีตเนี่ยนะคะในอดีต20 ปีที่ผ่านมาไก่อยู่เชียงใหม่เนี่ยไก่เป็นโหราศาสตร์ด้วยชื่อว่าเพชรสุภาพยากร งานที่ไก่ทำคือไก่พูดแล้วก็ช่วยเหลือคนในการที่ แนะนำคนให้ทำความดีอาจจะเป็นกุศลตรงนี้ที่มาช่วยเราแบบนี้ค่ะแต่ไก่ก็เลิกมาเรื่อยๆนะคะคือไม่มีใครมาดูแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะไม่ได้อยากได้เงินอะไร ตัวเนี้ยจะช่วยให้เราเนี่ยเป็นที่ปรึกษาคนอื่นได้ทุกวันนี้ก็จะมี พี่น้องจิตอาสาก็ คุยไลน์กับไก่และได้รู้เรื่องของความทุกข์ของคุณแม่ของเพื่อนๆจิตอาสาของเราเราก็มาตรวจดูแล้วแม่เราอย่างน้อยแม่เราก็ไม่ได้เป็นหลายๆโรคเหมือนคุณแม่แต่ละท่านเนาะหลายคนก็ทุกข์เรื่องสุขภาพคุณแม่บุญกุศลตรงที่ว่า แม่เราไม่ได้ป่วยสุขภาพแม่ดีแม่ก็เลยประมาทค่ะเพราะแม่ไก่ไม่ได้เป็นโรคประจำตัวอะไรแต่แม่ไก่อะ กินยาพาราประจำเนี่ยตัวเนี้ยที่ท่านไม่ทราบ มันทำให้ตรงเนี้ยแต่เราก็ไปบอกไม่ได้คือฐานตรงนั้นท่านยังติดยาอยู่แต่ท่านรู้ว่าท่านไม่ได้เป็นโรคประจำตัวอะไร และปัจจุบันเนี่ยก็คือไก่ก็คิดว่าไก่ก็วางใจเรื่องคุณแม่ได้และมาส่งอย่างไก่ไม่มีปัญหาเรื่องคนคู่แต่ไก่มามองอีกทีคนคู่เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นสามีภรรยากันไก่ก็คนคู่เหมือนกันคือคู่แม่กับคู่ลูกเนี่ยแหละค่ะไก่ก็ จะบำเพ็ญตรงนี้ไปเรื่อยๆกับหมู่กลุ่มด้วยแล้วก็กับคุณแม่ด้วยเพราะจริงๆแล้วแม่ไก่สัญญากับไก่แต่แม่ไก่ผิดคำสัญญาผิดศีลข้อ4เพราะแม่บอกว่าจะมาอยู่ที่อำเภอเรณูนครเนี่ยเพราะว่าใกล้มุกดาหาร อยากไปเข้าค่ายกับลูกตอนนั้นอยู่เชียงใหม่นะอุ้ยแม่จะไปเข้าค่ายกับลูกนะแต่พอมาอยู่แล้วแม่ไก่ไม่ไปเลยไก่ชวนทุกค่ายนะแม่ไป ไก่บอกว่าจะไปด้วยกันเดี๋ยวจะหารถยนต์ขับแม่ไปไก่ไม่ให้ไปรถโดยสารไก่ว่าอย่างนี้แหละ แต่แม่ยังไปไม่ได้ไก่ก็รอแต่ไม่อยากนะคะรอโอกาสนั้นที่เราจะได้พาคุณแม่ได้ไปเข้าค่ายที่สวนป่านาบุญหนึ่งค่ะขอส่งการบ้านประมาณนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนาสาธุค่ะไก่ ใช่ค่ะเรื่องของคนคู่นี่มันไม่ใช่แต่เฉพาะเรื่องของ ผู้หญิงผู้ชายคู่สามีภรรยานะคะ ทุกอย่างนั่นแหละคู่บารมีเขาเรียกว่าคู่บารมี คู่บารมีของไก่ก็คือคุณแม่ใช่ไหมเพราะท่านจะเป็นผู้ที่จะมาชี้ขุมทรัพย์ให้เรานะให้เราได้เห็นขุมทรัพย์ของเราในการที่เราจะได้เจริญขึ้นในศีลในธรรมของเราอะค่ะ ในการที่เราจะปฏิบัติธรรมเนาะ แล้วก็ ไก่ก็ได้ใช้โอกาสอันนี้ให้เป็นประโยชน์ก็ได้บำรุงแม่ด้วยใช่ไหมดูแลเท่าที่เราทำได้แล้วเราก็ได้ล้างใจของเราไปในขณะเดียวกันมันก็เป็นทั้งบุญทั้งกุศลนะคะที่เราจะได้มา เพราะว่าคนที่มาเป็นพ่อแม่ลูกกันเนี่ยเนาะมันผูกพันกันมาไม่ว่าจะด้วยวิบากดีวิบากร้ายแหละกุศลอกุศลที่ทำร่วมกันมาเนาะเราเคย ร่วมกันสุขร่วมกันเสพมาน่ะนะมันก็ต้องมาแก้กันนะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้ไก่ค่ะค่ะภาคเพียรไทยค่ะ สาธุค่ะ เชิญพี่โส
ขอบพระคุณค่ะ
เชิญพี่โสเชิญรู้เฉงค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะก็เป็นกำลังใจให้น้องไก่อะค่ะอุ้ยเรื่องที่คุณแม่วิ่งหนีกับข้าว ของน้องไก่อะไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าถ้าท่านทุกข์เกินทนแล้วเดี๋ยวท่านจะหันมาทานเองค่ะ เพราะว่าท่านจำไว้แล้ว ท่านแมมไว้ในความจำของท่านหมดแล้วล่ะ แค่ท่านบอกว่าแค่เห็นอาหารแบบนี้ ท่านก็รู้แล้วว่าอาหารเนี้ย กินแล้วมีประโยชน์ ต่อไปทุกเกินทนแล้วท่านจะหันกลับมาใช้เองไม่ต้องกังวล <laughs> อาจจะทำเองก็ได้ ตอนหลังอาจจะทำเองก็ได้ อย่างเช่นเริ่มมาเอาดาวดอยเห็นไหมคะ ท่านก็ไม่ปฏิเสธ เพราะว่ารู้อยู่ว่ามันมีประโยชน์ อาหารก็เหมือนกัน ปล่อยท่านไปเถอะท่านจะกินอะไรแบบตอนนี้ก็ไปตาม ธรรมของท่านแล้วกัน ไปตามวิบากของท่านตอนนี้แล้วกัน ถึงเวลาท่านจะมาใช้เองไม่ต้องห่วง <laughs> อย่า
จริงค่ะ ไม่เห็นทุกข์ก็ไม่เห็นธรรมค่ะ
ใช่อย่าเพิ่งไปเอาดีจากท่านตอนนี้ปล่อยท่านไป เดี๋ยวท่านก็มาเองแหละ ค่ะ ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
อย่างของพี่บ้านอย่างของพี่ที่บ้านอ่ะ พี่ก็ไม่แต่ก่อนพี่ก็โอ้ยพรมสามหน้ามากเลย ไม่ว่ากับลูกกับพ่อบ้านคือหมายความว่าอาหารนี่ต้องโอ้โหซื้อมาเผื่อเพียบนู่นนี่นั่นทำและทำเผื่อ สรุปไม่มีใครทานกับพี่ด้วยต้องเททิ้งทุกวัน เพราะว่าอาหารเราทำกินเฉพาะวันใช่ไหมคะอาหารผักของเราอ่ะเราทำอย่างเงี้ยแล้วมันก็เก็บค้างคืนไม่ได้ พี่ก็พอบ่อยๆเข้าพี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าหนึ่งตอนแรกเสียดายอาหารสองเริ่มเข้าใจสัจธรรมของฐานจิตของแต่ละคน ก็เลยวางค่ะวางคือตอนนี้ ไม่ว่าจะอยู่กันสามคนหรือสี่คนใครจะทำอาหารแบบไหนใครจะกินแบบไหน นั่งกินรวมกันได้เลยบนโต๊ะนั่งมากินพร้อมกันได้เลย แต่ว่า ของใครของมันก็นั่งกินกันไม่ได้มีอะไร เราก็ไม่ได้รังเกียจที่เขากินนู่นนี่นั่น บางทีเขาก็บอกว่าเออวันนี้ของแม่อร่อยนะ อันนี้น่ากินนะเขาก็มากินด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกก็ ไม่มีปัญหา พอเราทำใจได้อะมันก็ไม่มีปัญหาแต่ตอนที่เรายึดอะว่าเขาต้องเอาแบบนี้นะเนี่ยเขาปวดตึงไปหมดทั้งตัวนะเขาต้องลดนะอาหารอย่างเงี้ยเขาจะกินแบบนี้ไม่ได้นะเขาต้องลูกต้องมากินแบบนี้นะเขาก็บอกอุ้ยมันไม่ได้มันไม่ได้มันทุกข์ มันทุกข์ถ้าให้กินแบบนั้นนะมันทุกข์ โอเคโอเคถ้านั้นไม่ต้องทุกข์กินไปตามสบายที่ไม่ทุกข์แล้วกัน พอถึงเวลาเขาก็มาใช้เองแหละ ของเราอ่ะมันมี ในทุกคนเลยค่ะ ที่ผ่านการสัมผัสของพวกเราอ่ะนะน้องออนว่าไหม คนรอบตัวของเราอ่ะที่ผ่านการที่สัมผัสในการในชีวิตความเป็นอยู่ของพวทของเราอ่ะ เขาจะเมมไว้หมดแล้วแหละไม่งั้นเขาก็จะไม่กลัวหรอกเวลาเราชวนมาค่ายเขาจะไม่กลัวว่าอุ้ยไปแล้วต้องไปกินอาหารแบบนี้นะซึ่งเขาไม่ชอบอย่างเงี้ย เขาก็จะรู้ ถึงเวลาได้เองค่ะ
ค่ะพี่โสคะไก่ขอโอกาสเพิ่มเติมนิดนึงนะคะคือไก่นี่จะเป็นช่างสังเกตเนาะจากที่ไก่ไปนวดผู้ป่วยโรคไตด้วยเนี่ยหลายท่านก็ดื่มกาแฟไม่ได้แล้วและท่านก็ดื่มไม่ได้นะไฟบังคับนะเพราะฟอกไตทุกจันทร์พุธศุกร์แบบเนี้ย
กำลัง
ท่านก็ ยังอยากให้คนอื่นดื่มกาแฟนะท่านก็แบบเหมือนไก่คนนึงแหละน้องไก่มาดื่มกาแฟป้าดื่มไม่ได้น้องไก่ดื่มแทนป้าหน่อยแบบนี้เลย แม่เราก็เหมือนกันไก่เห็นชัดเลยนะคะว่า ช่วงหลังเนี่ยแม่เราก็ บางวันเนาะบางครั้งท่านก็ลดละเลิกนะคะการทานเนื้อสัตว์แล้วก็มากินตามเราได้คือท่านน่ะ ท่านยังมีอัตราสูงไงคือเหมือนกับว่ายังไม่อยากเชื่อเราเพราะเชื่อเราเนี่ยต้องมาเป็นฝ่ายเราแน่ๆไก่ก็อ่านเห็นนะตรงนี้แต่ท่านก็เห็นว่าท่านเนี่ยลดละเลิกในส่วนคือไม่หนักเหมือนเมื่อก่อนละก็เบาลงเบาลงเรื่อยๆแบบนี้เหมือนที่พี่โสบอกนั่นแหละไก่ก็เห็นตรงเนี้ยและเห็นกิเลสของคนที่ว่าถึงแม้ตัวเองจะดื่มไม่ได้กินไม่ได้เนี่ย ก็ทำไปให้คนอื่นกินต่อนะอย่างแม่ไก่ก็ทำเนื้อสัตว์ไปแบ่งคนอื่นนะมีความสุขมากแต่เราเห็นว่าโอ้ยแม่ยังไม่รู้เลยเหนียวนะไม่เขากินอีกแล้วมันแทนที่มันจะหลุดไม่หลุดสักทีแต่เราไม่พูดนะแต่เราก็เอามาอ่านเวทนาของเรานะแต่เราไม่ทุกข์ค่ะแบบนั้นแหละแต่ก็คือหนึ่งก็คือเริ่มต้นที่เราไก่ก็เราก็ต้องเลิกเด็ดขาดเลยแล้วก็ทำให้ดูอย่างเดียวอย่างเดียวแบบนี้ทำดีเรื่อยๆใจเย็นข้ามชาติไก่ก็เลยเบิกบานตลอดเวลาเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะไม่ทราบว่าคุณรู้เฉียงจะเพิ่มอะไรไหมคะ อาจจะไม่สะดวกแล้วเนาะปิดกล้องไป ค่ะ
ค่ะเราไปที่
เอาเชิญเลยมาแล้วค่ะเชิญคุณรู้เฉียงค่ะมีอะไรเพิ่ม
ได้เหรอคะ ขอคำ
คือเจ๋งสะดุดคำว่าผิดศีลข้อ4อะค่ะเจ๋งรู้สึกคำนี้มันแรงแรง และจริงๆเนี่ย คำว่าโกหกเนี่ยความรู้สึกเจ๋งนะคือมันโกหกนะณปัจจุบันนะเวลานั้นถ้าเราพูดไม่ตรงมันคือโกหกแต่เวลาผ่านไปอ่ะสถานการณ์มันเปลี่ยนหรืออะไรการประเมิน <laughs> เสียง นะคะช่วงนี้นะคะเราต้องเบรกรถทุกคันนะคะรายงานสถานการณ์สดหน้าภูผาฟ้าน้ำค่ะวันนี้มีผู้เข้าค่ายขับรถมาหลายคันค่ะเราต้องเบรกก่อนข้ามน้ำค่ะไม่งั้นรถจะติดค่ะ การจราจรตรงนี้ก็เลยจะวุ่นวายเล็กน้อยนะคะ ค่ะก็เลยจะบอกว่าเรื่องของการโกหกเนี่ย คือณวันนี้เราพูดอย่างเงี้ย ยิ่งมาอยู่ใกล้ๆพระโพธิสัตว์นะคะตอนเช้าพูดอย่างปุ๊บเดียวเปลี่ยนค่ะเพราะสถานการณ์เปลี่ยนเหตุการณ์เปลี่ยนเพราะฉะนั้นจะเรียกว่าโกหกมันคงไม่ใช่มันคือมันขึ้นกับบริบทแวดล้อมณเวลานั้นนั้นคำว่าโกหกเนี่ยมันน่าจะหมายถึงณจุดนั้นนะณเวลานั้นพูดความตั้งใจจริงตอนนั้นบริสุทธิ์ใจจริงๆเลยว่าฉันจะไปค่ายนั่นแหละ แต่ตอนนี้ฉันเห็นอาหารลูกสาวแล้ว <laughs> เลยเปลี่ยนข้อมูลใหม่ เพราะฉะนั้นมันขึ้นกับว่าลูกสาวต้องไปเรียนรู้อาหารจริงๆเนี่ยหลายคนนะคะทำอาหารกินเองเนี่ย เนื่องจากมันกินอยู่แค่คนเดียวเนี่ยมันก็ได้ความไม่หลากหลายไม่ได้อะไรเนี่ยมันจะไม่อร่อยเท่ากับเวลาไปกินในค่ายหรอก มันอาจจะต้องไปรูปทำวิธีอื่นนำเสนอวิธีอื่นคุณแม่อาจจะสนใจอาหารค่ายมากกว่าอาหารลูกสาวก็ได้นะคะ
โอเคค่ะ จริงค่ะ เพราะว่าไก่เห็นแล้วค่ะ ข้อนี้ก็คือไก่ก็คือนี่แหละตัวอัตตาไก่ก็มี คือความหมายของไก่ก็คือไก่เป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายเนาะกินยังไงก็ได้ แต่จริงไก่ทำอาหารได้หลายชาติเลยนะเพราะไก่เคยอยู่ฮ่องกง10 ปีไก่ทำอาหารจีนได้อย่างสบายมาก แต่แม่ไก่เนี่ยเป็นคนยึดมั่นตรงนี้ตรงแม่ไก่เป็นคนอีสานแม่ไก่จะไม่กินอาหารประเทศไหนเลยนอกจากแจ่วปลา กับน้ำพริก ลาบแบบนี้นะคะแม่ก็จะแบบต้องทำเองด้วยนะคนอื่นทำก็ไม่อร่อยใครทำมาติทุกอย่างเรากินก็อร่อยอยู่แต่แม่ไม่เอาเพราะแม่ไม่ชอบตรงนั้นรสชาติไม่ใช่ของแม่แบบเนี้ยทีนี้ไก่ก็คิดเหมือนกันค่ะข้อนี้คือไก่ต้องแก้ไขคือต้องทำอาหารแบบในค่ายแบบ30%ลดลงมาเรื่อยๆ70แบบนี้50%แบบนี้ให้แม่แต่ไก่ลองทำแล้ว แม่ก็ไม่เอาเพราะว่ามันไม่มีเนื้อสัตว์ไม่มีผงชูรสเพราะแม่ไก่ยังติดผงชูรสอยู่ตัวไก่นะไม่กินแล้วผงชูรสแบบเนี้ยขนาดชัยยาอยู่เต็มแถวเนี้ยแม่ไก่ไม่เคยว่าไม่เคยเหรอก็นานๆนะเดือนหนึ่งสักครั้งหนึ่ง ถึงจะเอามากินบ้างชัยยานะคะแต่ดาวดอยก็คือหมายความว่าแม่ไก่ก็เลือกโอเคแต่ไก่ก็เข้าใจว่าท่านก็เลือกตามฐานจิตของท่านเนาะแต่ไก่ทำน้ำอัญชันไว้ด้วยไก่เนี่ย ไก่จะหลีกเลี่ยงการทำเนื้อสัตว์อยู่แล้วไก่ก็จะเน้นไปเรื่องสมุนไพรแทนแบบนี้ไก่จะทำน้ำอัญชันไว้นะคะเพราะไก่ปลูกอัญชันด้วยใบเตยใส่ตู้เย็นไว้ใส่น้ำตาลนิดนึงเมื่อก่อนปกติแม่ทำของหวานหรือกล้วยบวชชีจะหวานเจี๊ยบมันทุกอย่างเดี๋ยวนี้แม่กินได้ค่ะไก่บอกอย่างเมื่อเช้านี้ก็เหมือนกันไก่ก็ทำให้แม่ด้วยแก้วหนึ่ง ก็น้ำอัญชันซึ่งไก่ใส่น้ำตาลนิดเดียวเกลือนิดนึงแม่ก็ดื่มได้แล้วก็เห็นการพัฒนาของแม่แต่เราจะไม่มาพูดกันเราก็ทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะไก่ก็เห็นการพัฒนาของแม่อยู่ก็ ก็ประมาณนี้ก็โอเคค่ะ ก็ดีค่ะ เพราะว่าได้ฟังครูทุกท่าน แล้วก็ได้ฟังพี่ๆจิตอาสาทุกท่านเนี่ยเรื่องราวของท่านเนี่ยมันเหมือนของเราทุกเรื่องนั่นแหละค่ะ แต่เราแค่นำมาประยุกต์ใช้ในปัจจุบันเฉยๆแบบนี้ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ